สวัสดีครับ เช้าๆวันนี้ 14 องศา รถไฟไทยยังอยู่ที่ RB 151นะครับ RB 151พาเพื่อนๆมาเลาะ นะครับหน้างานวันนี้เรามา2งานนะครับ เมื่อวานนี้ เบอร์2กับเบอร์1เบอร์2เทมาหมดละ นี่ขึ้นลายเทเสาเป็นรูปเสา มีเบอร์13นะครับ13 ลูกเล็กแหละยังไม่ได้เทฐานนะครับ วันนี้เราอยู่เบอร์14 14จะลงเหล็กเหล็กมารอละ เดี๋ยวอัปเดตทุกวันนะครับ14 15 2งาน นะครับ กำลังรอลงเหล็กอยู่นะครับ เบอร์14 15 2งาน RB 151แถวๆบ้านห้วยเคียนนะครับ ห่างจากสถานีมาสักครึ่งกิโล500 เมตร อัปเดตทุกวันนะครับเพื่อ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นี่เบอร์14นะครับ14 15แมคโครกำลัง ปรับอยู่นะครับ น่าจะเละ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ให้กำลังใจแอดมิน RB 151ก็ กำลังเร่งอยู่ครับ เหล็กมากองเต็มเลย ยังขาดอีกประมาณสัก10 กว่าต้นที่ยังไม่ได้ เทเป็นเสานะครับ ช่วงนี้ ฝนไม่ตกแห้ง เข้าหน้างานสบาย อีก3 เดือนกว่าๆฝนตกอีกแล้วนะครับ อัปเดตให้เพื่อนได้ชมทุกวันรถไฟ ทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เบอร์14สคริปต์นะครับนี้14องศานะครับ สองงานวันนี้ เย็นสบายๆนะครับ14องศา เบอร์16กำลัง ผูกเหล็กกันนะครับเทฐานแล้วก็ขึ้นโครงเสาเลยครับ มัดเหล็ก เตรียมเข้าแบบ เหลือเบอร์13 14 15 16ขึ้นเสาแล้ว17 18 3 14 15 7 18 9 9 20 11 12 13 14 13เหลือประมาณ10ต้นนะครับแบบที่ยัง รอตัดเข็ม รอลงเหล็ก ครับ อัปเดตทุกวันนะครับให้เพื่อนได้ชมนะครับรถไฟไทยภูมิใจเสนอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับงาน ใช้เวลา หลังสงกรานต์นะครับ
ตัวแทนมาดีนะ ทีมที่กำลังส่งตัวแทนมานะ ไป นี่ไงสองคน ปีหน้าจะเอาบ้านบอลมาลงนะลูกเยอะ บ้านลมอะไรพวกนั้น
เร่งกันครับหน้างานเร่งกันอยู่ สองงานนะครับ14 15นี่เบอร์14เบอร์13ครับผูกเหล็กแล้ว รอ นะครับเหล็กใหญ่ๆเนี่ยเตรียมจะลงนะครับเดี๋ยวจะมีเครนตัวใหญ่มาลงเหล็กนะครับก็ขึ้น ผูกเป็นโครงแบบเนี้ยนะครับ ที่เราเห็นเป็นแถวเป็นแนวแต่เบอร์1ถึงเบอร์12ครับขึ้น เป็นรูปเสาละครับ ต่อมาจาก สถานีมอพะเยานะครับ ชมบรรยากาศเช้าๆนะครับเพื่อนๆนะครับ4 องศานะครับวันนี้แถวบ้านห้วยเคียนนะครับ พะเยา RB 151ก็ มีเบอร์15ต่อนะครับเบอร์15ต่อ
956
2งานนะครับ8จุดนะครับ center 4แล้วก็4มุม1 2 3จุด5จุดนะครับ
เท่ากันหมดเลย เท่ากันหมดเลยสองก้านอ่ะ5 เมตร3 5 เมตร 32.5 ดูแล้ว
พาเพื่อนๆเลาะนะครับ ครับ รู้สึกว่าเบอร์16จะมีปัญหา ครับ นี่เบอร์15นะครับเราจะต้องมาต่อเบอร์นี้นะครับเพื่อน ครับเหล็กก็เตรียมลง